สถานการณ์แย่ๆหลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งแย่อย่างที่หนึ่งก็คือพระเจ้าบุเรงนองเอาไพร่พลฝั่งกรุงศรีอยุธยาไปเกือบหมดเหลือพลทหารไว้แค่ สามพัน กับไพร่ชายหญิง หนึ่งหมื่น แย่อย่างที่สองคือเหลือคนเก่งมีความสามารถไว้ประมาณหนึ่งร้อยคนส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นข้าบดีพ่อค้าที่มีความสามารถหรือแม้แต่ขุนนางยศสูงๆอย่างเจ้าพระยาพระยาก็ถูกนำไปหงสาวดีจนเกือบหมดในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเล่าไว้ประมาณว่าพระเจ้าหงสาวดีให้พระยานครศรีธรรมราชพระศรีอัครราชขุนเกษตราธิบดีขุนรักษามนเทียนหมื่นนรินทเสนีและขุนหมื่นทั้งปวงอีกหนึ่งร้อยคนให้อยู่ช่วยรักษาพระนครซึ่งเราก็จะเห็นว่าในพงศาวดารฉบับนี้เหลือขุนนางที่มีความสามารถไว้น้อยมากค่ะแย่อย่างที่สามก็คือเมื่ออยุธยาบอบช้ำขนาดนี้ศัตรูย่อมเห็นโอกาสในพงศาวดารเล่าว่าในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย พวกละแวกฉวยโอกาสยกทัพมาบุกกรุงศรีอยุธยา